แล้วครับ อ๋อได้ได้ครับผมขอบคุณมากครับ ครับงานเข้าแล้วครับผมตอนนี้โอ้ งานเข้าแล้วรถ เสือขาวติดลมครับตะหอย หอยยกไปไม่ได้ครับเราเดียวครับ เดี๋ยวลองดู ลูกชาย ช่วยลากขึ้นจะไหวหรือเปล่าครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ สามตันกว่าครับ โอ้รถบอก ไปที่ไป อ่าติดลมนะครับจมครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้ช้างลากดูนะครับพลายงามครับว่า จะไหวหรือเปล่าครับผม ไม่มั่นใจนะครับว่าจะขึ้นหรือเปล่าแต่ก็ลองดูครับ เดินหน้าไปอีกลูก อ่ะต่อให้ล็อกโซ่เลย เล่นของใหญ่ครับวันนี้ ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะต่อย อ่าจะพอเอ้ย อ่าให้ลากขึ้นเด้อ เดี๋ยวเราจะพึ่งลากเด้อตึงๆไว้ก่อนเออ พอพอพอให้ถอยขึ้นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเอา อย่าเธอเธอเรื่องง่ายตะเลิด อ้าวดึงเลยละ ดึง ดึงอ่ะ ดึง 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 มาบืนเด้อ มาบืนมาบืนไอ้จมครั้ง มันจมแรงไม่ได้หรอกรถไถเลย บืนเด้อมาจมแรงต้องตรงไปเนาะ
ตะล่องตะล่อง ฮะ
ไม่ไหวไม่ไหวครับ จมแรงเกิน ครับ อาบน้ำให้ช้างก่อนนะครับ ไปแต่งตัวครับ ร้อนครับ ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับจะให้บริการท่านเจ้าภาพนะครับถ่ายภาพ
เพื่อต่อบ่เก่งบ่เอา ผู้ให้คือผีจนบ่มีผู้แส
อ่าพี่นักเข้าไปเลยครับเข้าไปยืนข้างๆเลยครับ
เป็นหยังจะรอทำเขาคือหลายเรือเฮาแต่เขา
เข้าไปเลยพ่อเข้าไปเลย อ่าก่อนจะไปแต่งตัวนะฮะ
สวดสวดให้เจ้าของเนี่ยผ่านไปแล้วเห็นเอาเห็นนออ้าวบัดนี้เจอทั้งไม้บักลาทั้งล้ำบัด
อ้าว
อ้าวยกแรกให้ผ่านเอาสักตอนสักคนพี่น้อง
โอเคครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
เยอะนะเยอะ เยอะเยอะ
มือกองที่เอาคักแต่เหมือนกันมันกูนี่ได้บักลาก็มันขึ้นเห็นชุดนึงมาแล้ว มาขึ้นยากเสียดายล่ำแต่ว่าลูกเต้ากับว่าน้ำพ่อจ้าคนขยันบริหารเนี่ยไม่อีกอยู่หรอก ไปหาเก็บไปโซ่เข้ามันสิได้รับพอมันสิว่าเขาลงพอดีแต่ละบาทเนี่ย เอาเรื่องที่นี่ละพอฟังเทศบุญละที่บุญลาผู้ที่ดาวอ่อนเสียรอมือนี่ฟังรับพอละอาเรือแม่พอกลางแบบเดิมแบบเดิมเอาเอาปากคนบ่รักที่อันนี้แต่กี่ว่าแต่นี่บุญละปากแต่หมอรับก็ว่าสิฟังทางละมันตั้งเต้แล้วละแม่
ตอนนี้ จะลองใช้รถไถลากขึ้นดูครับว่าจะไหวหรือเปล่าครับ เพราะว่ารถจมลึกครับมากครับผมพลายงามไม่ไหวครับ ระวังโซดเด้อครับ
ระวังโซ่กระเด็นนะพ่อ
กระเด็น
เดี๋ยว เดี๋ยวเอารถไถเดินหน้าเดี๋ยวเอาไอ้ปูนด้านหลัง
เออมันออกมาผมนะ
เดี๋ยวพ่ออย่าเพิ่งไปไหนนะ
ไม่ออกนะเดี๋ยวเดี๋ยวคนมาก่อนเดี๋ยวคนมาก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งนะเพิ่งนะเพิ่งนั่งเดี๋ยวเดี๋ยวคนมาก่อน
มีมีจอมีเสียมเลยบ่ เสียมนะมีเสียมเลยบ่
มามาเอาจอบมาด้วยเอาเสียมเสียมมาด้วย
เสียมเสียม เอาเสียมเสียม
เสียมมาขุดด้วย
เอา
จมมิดเลยนะ เพราะว่ามันมันรถมันเล็กครับ
เอารุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
รถมันเล็กมันรถมันเล็กครับ
นี่บอกนะพ่อปู่มันก็อยู่ใกล้นี่บอกเพิ่นก้าวเพิ่นตัว ผสมรักษาให้ลูกไปเป็นแห่นาคไปบวชน้ำเพิ่นลูกคนที่สองของอีนางดำ ไว้เด้อ
อ่าพ่อใหญ่เอ้ยขึ้นเด้อ
ก้าวถึงนี่พอพอปูเฮานี่ล่ะอยู่ใกล้ๆนี่
ขึ้นเด้อขึ้นเด้อ
ขึ้นเลยรวยรวยขึ้นเลยเด้อ
อ้าว อิตโกอิตโก อิตโกอิตโก
ขโมยกลับไหน
เอออิตโก อ่ะพลายงาม ตอนนี้แต่งตัวแล้วครับเพราะว่า มันจมลึกครับผม ลุ้นครับลุ้นว่าจะขึ้นได้หรือเปล่าเพราะว่าเป็นดิน น้ำพึ่งแห้งนะครับแต่ว่าไม่รู้นะครับผม ลึกเลยครับผม โอ้ต่อหอยงานเข้าเลยต่อหอยวันนี้ ไฮโดรลิกจำเลยนะครับ โอ้ โอ้ โอ้ไม่ไหวครับ ไม่ไหวไม่ไหว ใช้ได้เอาไมโครหรือเปล่า ตัวบุเรื่องครับ ไอ้คำไฮโดรลิก
เออ ไปแล้วแล้วไปแล้วไปแล้ว เลยเลยดันดันเลยดันเลย ดันไป เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเบา เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ ดึงเฉียงทั้งพี่ไปไงไปทั้งพี่ไปพี่ พอพอพอ แป๊บนึงแป๊บนึง
ส่งสัญญาณเลยนะ
ครับจะขึ้นไหมครับลองดูครับจะขึ้นไหม พอพอพอเดี๋ยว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 มาไกลอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เออไปแล้วไปแล้ว เออพ่อพ่อพ่อเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 หักมานี่หันหักไปคุณลม หักไปนี่นี่ เออหักไปนี่หักไปนี่
สปีดใจเลย สปีดสิ สปีดใจเลย เออ อย่าอย่าอย่า
แม่คงหมายมันจะให้ลูกนั้นได้กันดี พี่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่ไม่คู่ควรน้องนะ ขอไปตามทาง ชีวิตคนข้างถนน เดินสั่งน้องเอิดสั่งน้อง อย่าได้ถามว่ารักเรียนเพียงใดเจ้าภาพ เบิ่งจังบางป่ากำไป ทางอีสาน หอดตาหวานแฟนอายอยู่บ้านนา อันนี้เจ้า คือสินั่งน้องน้ำตา เงือได้ป่าห้องหวนอยู่ท้อง แมงฝนหำยอดแดดอ่อยอ่อยยามเมื่อแล น้องทำแอบผู้สิกุมหัวใจสับสน หากก้อนลา หา อีบ่โดน จะกลับมาหาหน้ามนอย่ามองมนเลยหัวใจ ไอ้คิดฮอดเจ้า คือนางคิดฮอด ก่อนจากไปนี้ น้องพี่ นั่งเบิ่งแต่ป่าที่ป่าเงาเรียงราย น้ำตาไหลหัวใจนั้นอยู่กับนาง ยันแต่เจ้า ยันยันยันแต่เจ้า นั่นเป็นไปเป็นลายตา อายเอินสั่งนางมากับป่าอย่าลืมอายเด้อ โยกไหวเจ้าภาพโยกไหว
อยากเล่นแต่เบื่อดึกไอของฟ้าตาอยู่มาหาน้องตั้งอยู่เทิงน้ำอยากเสียไอไปหัวใจ เลิกคนใจบ่อยไปมาแย่มขอก่อนเลิกคนใจบ่อยไปมาแย่มขอต้องจักก่อนมาฟังผู้ใดเอาเลือดออกตลอดตายแน่นอนมาแล้วหอยบอกเด็กมาแล้วนี้ได้บอกได้บอกขอดังได้บอกขอ ไอ้ไอ้ เลิกหมดสิบไหมไอ้หมดสิบเนี้ยเห็นแต่กางเกงในแม่
พูดก็ได้แล้วที่ละ
ไปยังอ่ะ
สิไข่มันแตก
โอ้โห ขอบคุณทุกท่านนะขอบคุณเพลงกันแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะไปได้จากลงกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะ แต่งตัวมาแมนหุ่นปาดดาราโกแต่งตัวมาเป็นหุ่นปาดดาราโกสิบ่หุ่นปาดน้องคือคักแท้น้องอ่ะตั้งบ่อยากอายตอนเบาน้ำผู้สาวตั้งบ่อยากอายตอนเบาน้ำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นลายแท้น้องโอ้ ละนะ กางเกงลีวายซื้อมาจากไสน้องอ่ะกางเกงลีวายซื้อมาจากไสน้องอายหุ่นแบบแบบสบายบ่ปวดอาตา
แปลให้เจ้าภาพที่นี่รู้หน่อย โอเคครับ ครับ
เข้าไปทุกคนเลย
เข้ามา เข้ามาเร็วๆ เข้ามาบัสก็เข้ามา
ครับผมขอบคุณมากครับ หลวงพ่อ นิมนต์ครับนิมนต์
เข้าไปใกล้ๆครับผม เข้าไปใกล้ๆเพิ่น
แม่แป๊บนึงดิ ขาข้าถ่ายอยู่ ขาข้าถ่ายอยู่แป๊บนึง
รถท้องสร้างได้อยู่ครับเดี๋ยวจะให้พารถ
ลอดท้องช้างมานี่จ้ะ มานี่จ้ะ
เอาไปกับควานช้างเลยครับ ท้องช้างครับผม
หยิบไป
อนุโมทนาบุญนะครับพระครูประกรรมคุ้มครองสาธุ ได้ลอดพลายงามวันนี้เจ้าภาพ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขสมหวังดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเจ้าพลายงามรูปหล่อ วันนี้ลอดท้องช้าง หน้าโบสถ์นะครับ อ่าครูประกรรมเอ้ยสมซาเด้อ ตลอดปลอดภัยเด้อเจริญรุ่งเรื่อง
ค้างไว้
อ้าว พลายงามรูปหล่อเอ้ยเผยแพร่พระพุทธศาสนาเด้อลูกหลานเด้อ อ่าประเพณีอันสวยงาม อ่าช่วงง่วงบักหลาช่วงง่วงรูปหล่อ เออ ช่วงง่วงรูปหล่อเอ้ยทำไมแสนรู้จังพ่อเอ้ยพลายงามเอ้ย ซึ้งมากเลยน้ำตาไหลแล้วนี่โอ้ยเจ้าภาพ ได้รถพลายงามชูงวงให้รถ โอ้ยเนาะ อ่อนซ่อนหลายเด้พี่น้องเอ้ย อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนครับผม ลูกง่าลูกง่าครับโอ้ยเนาะ